คือหนึ่งเนี่ยเกิดจากปัญหาของการแพ้ยาค่ะ คือเมื่อ สาม ปีก่อนหนึ่งไม่สบาย แล้วก็ต้องไปทานยาตัวหนึ่ง วันหนึ่งเนี่ยได้โชคดีมากเลยค่ะ ก็คือได้มาเจอ Havilah แล้วก็ได้พูดคุยปรึกษากับคุณป๋อง คุณป๋องก็แนะนำให้หนึ่งใช้แชมพูกับโทนิก แล้วหลังจากนั้นหนึ่งก็ใช้ต่อเนื่องมา สี่ เดือน
งั้นเป็นว่าทุกวันนี้ไม่ใช้อย่างอื่นแล้ว
ไม่ใช้อย่างอื่นเลยค่ะ ก็คือจะใช้แต่ Havilah อย่างเดียว
พอหายใช้แล้วรู้สึกว่าไอ้ที่มันเป็นกองกองอ่ะ
ครับ
มันยุบลงแล้วมันก็เบาลงเบาลงเบาลงสบายใจมากมีความสุข
ดีใจ
หลังสระผมแล้วรู้สึกว่ามัน
เพราะมันสะอาดนะเจ๊
สะอาดมากแล้วเส้นผมเราแบบจากที่เวลาเราถูกเจลถูกแว็กอะไรเยอะๆมันรู้สึกว่ามันคลีนมาก
ครับผม
รับคุณป๋องพิสิทธิ์จาก Havilah ค่ะสวัสดีค่ะ
เรื่องผมเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเกิดตอนที่เรามีผมหนาๆเป็นปกติมันก็คงไม่รู้สึกอะไรอะฮะแต่พอมันเริ่มบางอะครับชีวิตจะเปลี่ยนเลยครับผมใช่ฮะ
แต่วันนี้คุณป๋องมาถึงนี่บอกคุณผู้ชมเลยค่ะว่า Havilah คือผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเรื่องเส้นผมที่ผลิตจากธรรมชาติ
ใช่ครับ
แล้วคุณป๋องก็สำหรับส่วนตัวของไฮนะพอไฮใช้แล้วรู้สึกว่าไอ้ที่มันเป็นกองกองอ่ะ
ครับ
มันยุบลงแล้วมันก็เบาลงเบาลงเบาลงสบายใจมากมีความสุข
ดีใจครับผมก็ดีใจ
และไอ้ตัวเนี้ยมันเหมือนสปาผมเลยอ่ะ
ครับผม
มันเหมือนแบบหนังหัวมันจะเย็นๆอ่ะผสมอะไรอยากรู้จังเลย
ก็ในนี้จริงๆก็จะเป็นสารสกัดของพวกแอนโทไซยานินนะฮะแล้วก็มีพวกสมุนไพรไทยนี่แหละฮะ
หลังสระผมแล้วรู้สึกว่ามัน
เพราะมันสะอาดนะ
สะอาดมากแล้วเส้นผมเราแบบจากที่เวลาเราถูกเจลถูกแว็กอะไรเยอะๆมันรู้สึกว่ามันคลีนมาก
ครับผม
สะอาดตั้งแต่ครั้งแรกครั้งแรกที่เราสระเลยคุณผู้ชมค่ะถ้าใครรู้สึกว่าการสระผมเนี่ยมันมันต้องสระหลายๆครั้งอ่ะหนุ่มคิดว่าคุณลอง Havilah แล้วคุณจะรู้ว่าการสระผมครั้งเดียวแล้วสะอาดเลยเนี่ย
ก็ต้องขอบคุณคุณแม่ด้วยแหละที่แม่มาแนะนำพวกเราต่ออีกทีนึง
ของคุณป๋องนะคะคุณผู้ชมบอกคุณผู้ชมก่อนว่าไม่ได้มาเป็นนักธุรกิจสายสายแนวนี้เลยนะจริงๆมาจากการเป็นสำนักพิมพ์ด้วยซ้ำแต่อยู่ๆก็มาเป็น product นี้
ครับ
เริ่มมาได้ยังไง
มีลูกค้าที่รู้จักกันมาเป็นสิบปีแล้วอะครับ
ค่ะ
ก็พอเขารู้ว่าเรามีปัญหาแล้วก็คุณพ่ออายุเจ็ดสิบก็มีปัญหาเหมือนกันพอท่านรู้ว่าเอ้ยเอาสูตรนี้ไปเพราะว่าท่านมีสูตรนี้ช่วยคนมา เจ็ดแปด ปีแล้วคือก็เป็นสูตรสมุนไพรสดพอเราเอามาใช้ลองมาทำตามสูตรที่ท่านบอกอะก็ปรากฏว่าประมาณสักเดือนถึงสองเดือนเนี่ยเอาจริงตอนนั้นก็คิดว่า ลองใช้เฉยๆเพราะว่าเจ็บมาเยอะใช้อะไรมาตั้งเยอะอะจนมันผมบางเนี่ยแล้วพอเรามาใช้ปุ๊บเนี่ยประมาณสัก หนึ่งถึงสอง เดือนแหละถ้าจำไม่ผิดนะกลายเป็นเหลือนิดเดียวแล้วประมาณสักสี่เดือนห้าเดือนเนี่ยฮะพอเราเห็นว่าเอ้ยมันใช้ได้ผลเราก็เลยไปขอท่านว่างั้นถ้าเราขอมาทำเชิงพาณิชย์ได้ไหมเพราะว่าเราเห็นแล้วว่ามันได้ผลจริง
มันก็เลยกลายมาเป็น Product ที่ชื่อว่า
Havilah
แต่หนูอยากรู้ว่าสมุนไพรที่ใส่ลงไปในนี้มีอะไรบ้าง
ทุกอย่างเป็นสดหมดเลย
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอัญชันมะกรูด
ใบส้มปล่อย
ใบส้มปล่อย
ชุมเห็ดใหญ่แล้วก็บอระเพ็ดครับผม
ทั้งหมดคือเป็นสมุนไพรสดที่รวมกันอยู่ในขวดของ Havilah แล้ว
ครับผม
เห็นบอกว่าไม่ใช่เฉพาะกลายเป็นเฉพาะพี่พี่ป๋องแล้วก็คุณพ่อหรือคนในครอบครัวที่ใช้พอมาเป็น Havilah มีผู้ใช้จริงหลายร้อยมากคุณผู้ชมส่งเรื่องราวมาแล้ววันนี้มาหนึ่งคนคุณผู้ชมค่ะขอคุยกับผู้ใช้จริงค่ะคุณหนึ่งสริญญาอำพันหอมสวัสดีค่ะ คุณหนึ่งใช้ Havilah มานานหรือยังคะ
หนึ่งใช้มาตอนนี้ก็ครบสามปีแล้วค่ะพี่หนูแหม่ม
ตอนแรกทำไมถึงใช้
คือหนึ่งเนี่ยเกิดจากปัญหาของการแพ้ยาค่ะคือเมื่อสามปีก่อนหนึ่งไม่สบายแล้วก็ต้องไปทานยาตัวหนึ่ง
ก่อนที่จะมาเจอ Havilah ใช้วิธีไหนมาบ้าง
หนึ่งหนึ่งก็รักษาหลายวิธีเลยค่ะพี่แหม่มไปไปหาหมอด้วยแล้วก็ซื้อผลิตภัณฑ์อื่นๆมาเยอะคือเจ็บมาเยอะ
เจ็บมาเยอะเจ็บมาเยอะ
จนวันหนึ่งเนี่ยได้โชคดีมากเลยค่ะก็คือได้มาเจอ Havilah แล้วก็ได้พูดคุยปรึกษากับคุณป๋องคุณป๋องก็แนะนำให้หนึ่งใช้แชมพูกับโทนิกแล้วหลังจากนั้นหนึ่งก็ใช้ต่อเนื่องมาสี่เดือน
โชคดีมาก
ใช่
แสดงว่าถูกกันมาก
ใช่โชคดีสุดๆเลยอ่ะงั้นเป็นว่าทุกวันนี้ไม่ใช้อย่างอื่นแล้ว
ไม่ใช้อย่างอื่นเลยค่ะก็คือจะใช้แต่ Havilah อย่างเดียวอยากจะบอกเลยนะคะว่าหนึ่งอ่ะเคยเป็นคนหนึ่งที่เคยประสบปัญหาแล้วก็เออไม่เคยเปิดใจให้กับผลิตภัณฑ์อื่นๆเพราะว่าเราเจ็บมาเยอะแต่พอเราเจอ Havilah หนึ่งอยากให้ทุกคนที่กำลังมีปัญหานะคะได้เปิดใจนะคะลองใช้ Havilah ดูเพราะจะได้มีสุขภาพผมที่ดีเหมือนกับหนึ่งในวันนี้ค่ะ
ผมของเรามีปัญหาหรือไม่แล้วรีบจัดการรีบแก้ปัญหาฝากไว้ด้วยค่ะ Havilah ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณป๋องและคุณหนึ่งมากๆขอบคุณค่ะ
Havilah ฮาวิล่า ผมจะอยู่เคียงข้างคุณ